เคยสงสัยกันไหมครับว่าท่ามกลาง indicator trading ที่มีอยู่เต็มไปหมดเนี่ย มันมีตัวไหนที่เป็นเหมือนจอกศักดิ์สิทธิ์อยู่จริงหรือเปล่า วันนี้แหละครับเราจะมาออกเดินทางตามหาคำตอบนั้นกัน กับภารกิจค้นหา indicator ที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบที่สุด เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันเลย เป็นคำถามที่ผมว่าเทรดเดอร์แทบทุกคนต้องเคยถามตัวเองนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่ที่พอเข้ามาแล้วเจอ indicator เป็นร้อยเป็นพันตัว แต่ละตัวก็บอกว่าตัวเองดีที่สุด โอ้โหมันสับสนได้ง่ายมากๆเลย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่าตัวไหนที่มัน work จริง แต่ก่อนจะไปดูข้อมูลแบบจริงจังนะครับ ลองมาฟังเสียงจากโลกความจริงกันก่อน ความเห็นนี้จากใน Reddit นี่ แหม พูดติดตลกแต่ก็แฝงไปด้วยความจริงจังเลยนะครับ มันบอกเป็นนัยๆเลยว่าถ้าเลือก indicator ผิดเนี่ย ก็ไม่ต่างอะไรกับการเอาเงินไปให้คนอื่นใช้เลย และนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องราวในวันนี้ จะเป็นยังไงถ้าเราสามารถตัดเสียงรบกวนพวกนั้นทิ้งไปได้ แล้วใช้ข้อมูลตลาดจริง ๆ ที่เก็บมายาวนานเกือบศตวรรษ มาเป็นเครื่องพิสูจน์กันไปเลย เพื่อหาคำตอบที่มันจับต้องได้จริง ๆ ภารกิจนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่มีสิ่งที่เรียกว่าแผนที่ขุมทรัพย์ของเรา ซึ่งก็คือผลการศึกษาชิ้นสำคัญจาก newtrading.io ครับ มันเปรียบเสมือนการผจญภัยครั้งใหญ่ที่จะพาเราไปขุดค้นความจริงที่ซ่อนอยู่ในข้อมูลตลาดมาอย่างยาวนาน วิธีการหลักที่ใช้ในการสำรวจครั้งนี้เนี่ยเราเรียกว่า backtesting ครับ พูดง่ายๆเลยก็คือการเอากลยุทธ์หรือสัญญาณจาก indicator แต่ละตัวเนี่ยไปลองวิ่งย้อนหลังบนข้อมูลเก่าๆดูครับ เพื่อดูว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง ซึ่งกระบวนการนี้แหละครับ ที่ทำให้ผลลัพธ์มันน่าเชื่อถือขึ้นมาได้ แต่ที่มันสุดยอดไปกว่านั้นก็คือ เขาไม่ได้ทดสอบแบบธรรมดานะครับ เขาแบ่งข้อมูลของดัชนีดาวโจนส์เกือบศตวรรษเนี่ยออกเป็น 2 ส่วนเลย คือช่วง in sample สำหรับการหาค่าที่ดีที่สุด แล้วก็เอาไปทดสอบจริงกับช่วง out of sample ซึ่งเป็นข้อมูลที่กลยุทธ์ไม่เคยเห็นมาก่อน มันก็เหมือนกับการซ้อมใหญ่จนเป๊ะ แล้วค่อยไปลงสนามจริงยังไงอย่างนั้นเลยครับ และแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ เรามาเปิดหีบสมบัติดูกันเลยดีกว่าว่า หลังจากผ่านการทดสอบที่ยาวนานและเข้มข้นขนาดนี้ indicator ตัวไหนบ้างที่โผล่ขึ้นมาเป็นผู้ชนะ และทำผลงานได้โดดเด่นที่สุด เรามาเริ่มกันที่หมวดแรกก่อนเลยนะครับ หมวดนี้จะวัดกันที่ความแม่นยำหรือที่เรียกว่า win rate indicator ในกลุ่มนี้ก็คือตัวที่พอให้สัญญาณออกมาแล้ว โอกาสที่จะถูกทางเนี่ยสูงกว่าตัวอื่นๆครับ และนี่คือ 4 อันดับแรกครับ ผู้ชนะคือ RSI ที่มี win rate สูงถึง 79.4%เลยทีเดียว คำว่า win rate 79.4%ก็หมายความว่า ในการทดสอบนี้เกือบ 8 ใน 10 ครั้งที่เกิดสัญญาณซื้อหรือขาย การเทรดนั้นจบลงด้วยกำไรครับ อาจจะเป็นเพราะความสามารถของ RSI ในการวัดโมเมนตัมของตลาดได้ดี ตามมาติดๆด้วย Bollinger Bands ที่ 7.8%ซึ่งตัวเลขระดับนี้ถือว่าน่าเชื่อถือสูงมากเลยทีเดียว แต่ว่าชนะบ่อยอย่างเดียว มันพอหรือเปล่าครับ บางทีการชนะครั้งใหญ่ ๆ แค่นานๆที อาจจะดีกว่าการชนะเล็กๆ น้อยๆแต่บ่อยๆ ก็ได้นะครับ ดังนั้นหมวดต่อไปนี้จะเป็นการวัดประสิทธิภาพโดยรวม หรือที่เรียกว่า return rate ครับ ผู้ชนะในหมวดนี้ก็คือ Ichimoku ครับ ด้วย Return Rate ที่ 1.77 ซึ่งหมายความว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยทุกๆ 1 บาทที่เสี่ยงไป กลยุทธ์นี้สามารถสร้างผลตอบแทนกลับมาได้ 1.77 บาท จะเห็นว่าในกลุ่มนี้มีทั้ง EMA และ SMA ติดเข้ามาด้วย ซึ่งก็ชี้ให้เห็นว่าแม้ Win Rate อาจจะไม่ใช่ที่ 1 แต่พอชนะแต่ละครั้งเนี่ยกำไรที่ได้มันคุ้มค่ามากพอ ที่จะชดเชยการขาดทุนได้เป็นอย่างดีเลย พอมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะคิดว่า โอ้โห ง่ายเลย งั้นก็แค่เลือก RSI หรือ Ichimoku ไปใช้ แล้วก็เริ่มเทรดได้เลยสิ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้ามันง่ายขนาดนั้นจริง ๆ ป่านนี้ทุกคนคงรวยกันไปหมดแล้ว แผนที่ขุมทรัพย์ฉบับนี้กำลังจะบอกเราครับว่าตัว indicator เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เพราะว่าขุมทรัพย์ที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัว indicator อย่างเดียวครับ แต่มันอยู่ที่การอ่านเงื่อนงำอื่น ๆ ที่ซ่อนอยู่ในตลาดด้วย ซึ่งก็คือปริมาณการซื้อขายและกรอบเวลานั่นเอง มีคำพูดของคอรีมิเชลที่ผมว่าเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยครับ ราคาอาจจะกำลังชี้ทิศทางให้เราเห็น แต่ถ้าไม่มีปริมาณการซื้อขาย หรือ volume เข้ามาเป็นเชื้อเพลิงล่ะก็ การเคลื่อนที่นั้นก็อาจจะไปได้ไม่ไกล หรืออาจจะไปไม่รอดเลยก็ได้ ลองนึกภาพตามนะครับ สัญญาณ breakout จาก indicator ที่มาพร้อมกับ volume ที่พุ่งขึ้นมาเยอะๆ มันก็ย่อมดูน่าเชื่อถือและมีโอกาสไปต่อได้มากกว่าเยอะเลยใช่ไหมครับ เทียบกับสัญญาณเดียวกันที่เกิดตอนที่ตลาดเงียบๆ ซึ่งแบบหลังเนี่ยแหละครับ ที่อาจจะเป็นแค่สัญญาณหลอก หรือที่เรียกกันว่า fake out ก็เป็นได้ เงื่อนงำสำคัญชิ้นที่ 2 ก็คือเรื่องของมุมมองครับ การที่เราจ้องแต่กราฟใน time frame เดียวเนี่ย มันก็เหมือนกับเราเห็นแค่ต้นไม้ต้นเดียว แต่ไม่รู้เลยว่าทิศทางของป่าทั้งหมดมันไปทางไหน เนี่ยแหละครับคือที่มาของแนวคิดการวิเคราะห์หลายกรอบเวลา หรือ multiple time frame analysis แนวทางที่เป็นระบบก็คือการใช้กราฟอย่างน้อย 3 time frame ครับ เริ่มจากกราฟใหญ่สุดเพื่อดูภาพรวมของป่า หรือแนวโน้มหลัก จากนั้นก็ซูมเข้ามาที่กราฟระยะกลาง เพื่อมองหาต้นไม้ หรือสัญญาณเข้าเทรด และสุดท้ายคือกราฟเล็กสุด เพื่อหาเส้นทาง หรือจังหวะเข้าออกที่คมที่สุดนั่นเองครับ อย่างในรูปนี้เลยครับ การใช้กราฟรายสัปดาห์เป็น trend chart จะช่วยให้เราเห็นทิศทางใหญ่ของตลาดได้ชัดเจนมาก และช่วยป้องกันไม่ให้เราไปเทรดสวนทางกับกระแสหลักที่แข็งแกร่ง ซึ่งเป็นข้อผิดพลาดที่อันตรายมากๆเลยครับ เอาละครับ พอเราได้ทั้ง indicator ที่ข้อมูลรองรับ แถมยังได้เงื่อนงำสำคัญอีก 2 ชิ้นแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะนำทุกอย่างมารวมร่างกัน เพื่อค้นพบว่าขุมทรัพย์ที่แท้จริงนั้นคืออะไรกันแน่ เราลองย้อนกลับไปที่ RSI กันหน่อย ซึ่งเป็นแชมป์เรื่อง win rate ของเรานะครับ ตามตำราเป๊ะๆเลยเนี่ย เขาจะสอนว่าพอ RSI สูงกว่า 70 คือ overbought หรือซื้อมากไปให้เตรียมขาย และพอต่ำกว่า 30 คือ oversold หรือขายมากไปให้เตรียมซื้อ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง มันเป็นแบบนั้นเสมอไปหรือเปล่า
มีผู้ใช้งาน Reddit ท่านนี้ให้มุมมองที่น่าสนใจมากครับว่า การทำตามตำราเป๊ะๆแบบนั้นเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ผลเสมอไป โดยเฉพาะในตลาดที่มีเทรนด์แข็งแกร่ง การเข้าไปซื้อตอน oversold อาจจะกลายเป็นการรับมีดที่กำลังร่วงลงมาก็ได้
และนี่แหละครับ คือบทสรุปของขุมทรัพย์ที่เราตามหากันมาทั้งหมด มันไม่ใช่เครื่องมือวิเศษตัวไหนตัวหนึ่งเลยครับ แต่มันคือกระบวนการที่แข็งแกร่งและรอบด้าน คือต้องเริ่มจาก indicator ที่ข้อมูลมันบอกว่าดี แล้วก็ต้องยืนยันสัญญาณด้วย volume มองภาพรวมจากหลายๆ time frame และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องไม่เชื่ออะไรง่ายๆครับ ต้องคอยตั้งคำถามทดสอบและปรับปรุงกลยุทธ์ของตัวเองอยู่ตลอดเวลา สุดท้ายนี้นะครับข้อมูลทั้งหมดที่เราได้เห็นกันเนี่ยมันบอกเราว่าอะไร work ในอดีต แต่คำถามที่ท้าทายและสำคัญกว่าสำหรับนักลงทุนทุกคนก็คือว่า แล้วกระบวนการของเราเองล่ะ ที่จะใช้ค้นหาสิ่งที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จในอนาคตที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มันคืออะไร